ตอนกดไปแค่5อ้ายกดไม่ได้กดไม่ได้เจ้าต้องรออีก1 นาที
ว่ามันจะหมดนะร้านเนี่ย รถเต็ม
วะ เร็วเกิน
มันนกมันคนละพวกคนละพวก
เอ้า
ลานนกลานนกไม่ใช่โอเว่น
ค่าต่ำขอตีสักที
ขอสักหน่อยขอสักหน่อย
สงสัยพวกเราต้องแบ่งพวกดักมั้ง
ดูแลผมด้วยนะ
ใจโก้
แบ่งพวกดัก
โก้ไปไหนเป็นสำนักไปไหนครับ สำนักไปไหน
แบ่งพวกดัก
สำนักตาย
เดี๋ยวทีนี้มันจะไม่มีที่ไปไหนแล้วนะ
เฮ้ยหนีว่ะหนีว่ะ มันจะหนีมันจะหนีจะไปจะไป
โอเว่นเปิดน้อย
แม่งทำตัวเป็นล้านมาตบเด็กไอ้สัตว์
น่าสงสารที่สุด
จับไว้จับไว้นั่นแหละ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 
พอฆ่าตัวเด็กได้หัวแดงก็บอกว่ามโนว่าฆ่าเรา
ไปไหน
ตัวเด็กตัวอ่อนๆในกิว
ละเออจริงนะทำตัวเป็นล้ามาไล่ตีตัวคนตอนเผลอ
แล้วก็ตายได้รอบเดียวแล้วหายตายได้รอบเดียวแล้วหาย
ซื้อตัว 3,000 ก็ได้อย่างนั้น
ตัวผมก็ทำได้เหมือน
เหมือนเอาน้ำราดคืนห้องน้ำอะ
เน็ต เน็ต fiber optic ค่าเน็ตเดือน 3,000 ตีตัวเด็ก
โอ้เหี้ยขึ้นสะพานสูงไปไหนแล้วก็ไม่รู้
หนีไปแล้ว
ขนม้าปะเนี่ย
ไม่เขาทำตัวเป็น
ขนแม่งแล้วพี่
สามารถ
ฆ่าแม่หมด
ทำตัวเป็นแสนซื้อ airtime เล่นตอนตี 2
กูหิวข้าวแล้วอ่ะเฮียเดี๋ยวกูวิ่งหาซื้ออะไรกิน
ไปดักหน้าบ้านเลยดีอ่ะ
อยากกินปลาทอดอ่ะ จะมีร้านขายไหมดึก
แกเมดทำเสร็จแล้ว
ร้านอาหารนะพี่ตลาด
มีร้านข้าวต้มอ่ะมีร้านข้าวต้มก็มี
ข้าวต้มเลยพี่
เนาะ เออเดี๋ยวไปซื้อก่อน
ปลาทูทอดเลย
เดี๋ยวก่อนให้จบอันนี้ก่อน
ปลาทูร้านข้าวต้ม
เฮ้ยหมูจบเร็วเฮียกระบอก
User joined your channel.
เค็มก็มี
เร็วมากเลย
ถ้าเข้าขากันนี่ไวกว่านี้อีกนี่ยังไม่เข้าแก๊ปผมเลยนะ
เข้าขากันหรือขัดขากัน
เออยังมีแบบ
ที่พวัตมันเคยอยู่พังงา
เออ มันเคยอยู่อหลีไม่ใช่หรอที่พวัตเนี่ย
ทำไม
ที่พวัตอดีตนี่ทำไมอ่ะมันยืนอยู่ลานเหรอ ฮัลโหล
เพราะว่าอยู่ เหมือนมันเคยอยู่อหลีอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนมันเคย
โอเว่นนิดหน่อย
โอเว่นไม่ใช่พังงา
โอเว่นโอเว่น
โอเว่นมันเป็นแก๊งที่มากับพวกแท้เทพกระบี่ไง ถามมาใหม่
จำได้มันด่าผมจอก
เออใช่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 
กูด่าใครจอกนะ
ด่าผมไง
ด่าพี่เฟิงด่าพี่เฟิง
นะคุณเฟิงจอกเหรอไอ้น้อง
เดี๋ยว
นี่ทิพวัฒน์นี่แหละด่าผมจอก
จำได้เลยจำได้เลยจำได้แล้ววันนั้นใช่ไหม
พี่โม
บุกพันคมมัน
พี่โมไปโผล่อยู่เขาพยัคฆ์
ตีกันที่จีหมินไงโอเว่นอ่ะ
เดี๋ยว
ที่วัดอ่ะ
ให้เขาเข้าตัวเป็นนกไหมหรือ
เออใช่ใช่
ที่ด่าหุ้ยเฟิงนะหุ้ยเฟิงตาม
พี่เฟิงหัวร้อนขอตบขอตบอ่ะ
หุ้ยเฟิงตามกระทืบ
อ๋อแล้วหุยเฟิงก็ด่ายับ
คิดว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าจะให้เราเข้าตัวอ้วน
อ๋อนั่นมัน
บอดั
ตีสองใช่ไหม
เดี๋ยวตีสองคนละพวกกัน
ทางบันได
ไปปั๊มเรือถึงตัวแล้วโอเว่น
ไวโอเลนไอสัตว์ เจ้าสำนักเนี่ยไวโอเลนกลับมาแล้วเหรอ
คิวใช่ไหม เห็นไม่บอก
เจ้าสำนักไวโอเลน
ในเฟซกลุ่มน็อต ทีเน็ตแป๊บรู้สึกจะ
ไอฮันติงตองนี่มันไม่ใช่อลีหรอ
มันเป็นตัวของพวกเหิมเกิม
เติมว่าแล้วบอกนะ
มันไม่มีกิวใช่ไหม
ไม่มีกิว
เคยเห็น
เฉิงตูใช่ไหม
มันถูกส่งไปกิวอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นที่เป็นอลิอ่ะ
ที่ใครยังอยู่ที่ร้าน
อลิของอลิเรานะเป็นอลิของอลิเรา
ยังอยู่ที่ร้านกันปะ
อยู่
มันรวมอยู่ทางเข้าหมู่ตึกนะ
โอ้
งั้นรวมร้านก่อนยังไง
เดี๋ยว
โถม
พิกิตมาเฉิงตูแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเฉิงตูก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปลานเพราะมี
เฉิงตูมันไปไม่ได้ผมเพิ่งเอาตัวเหมืองที่นั่นว้ามาเนี่ย
กดธงที่กิตกดธง
เรียบร้อย
ได้แค่5 คน
เรียบร้อยนะ
User in your channel timed out.
มีข้อมูลการเติมแล้ว
เยอะไหม
เดี๋ยวโดนแล้วโดนแล้ว
1 นาทีเอง
กดไม่โหลดโดนอีกแล้วถึงแล้วครับชมตู
กดไม่ได้แล้ว
เห็นตาม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเฉิงตูก็มีคนมาอยู่บางเบนส่วนว่าไปเป็นบางส่วน
ได้เดี๋ยวไปเฉิงตูเอง
กูเริ่มจะเหมือนอีนักข่าวกีฬาคนนั้นละ
User entered your channel.
โดนอีกแล้ว
วงแดงผ่านเลย
ไม่หมางัดไปก่อนนั่นแหละมันก็วิ่งเข้าไป
แพนด้าตายแพนด้าตาย
เดี๋ยวพินก่อนเดี๋ยวพินก่อน
เชแชร์ตีแพนด้าตายด้วย
มันเกิดเอ้ยมันไม่ได้เกิดมันรวบมันก่อนมันตาย
พินเลือดแล้วพินเลือดแล้ว
มันวิ่งไปลานแล้วมันวิ่งไปลานแล้ว
ร้านเตรียมรับตั้งคงตั้งค่ายรอ
ยังยืนเหมือนกันอยู่ยังยืนเหมือนกันอยู่เท่ พินมันน่าจะอยู่ข้างบนว่ะเดี๋ยวจัดการพินให้
เสียภาพขาว
เฉิงตูกำลังจะเคลียร์เดี๋ยวแค่ไม่กี่ตัว
เฉิงตูนี่พวกโอเว่นเหรอ
โอเว่นโอเว่นลานนี่คือนก
มาหรอกเฮ้ยว่าแม่งวิ่งไปวับไอ้นู่นอะสลาน
เฮ้ยไม่ กายเหลินเฟิงพินอยู่ตรงนี้ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวมาบวกกับเราแหละเหลินเฟิงอยู่นี่
ดัตแมน
มาแล้ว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 
ออกมาแล้ว
เหลินเฟิงอยู่กับพี่นี่ไม่มีพินแล้วไม่มีพินแล้ว กูล่อพินแล้วอยู่นี่ปากของไอ้เหลินเฟิง
ลานมาแล้ว
มีธงไหมมีธงไหม
ลองจะสำนักเหรอ ลองจะสำนักนกเหรอสัตว์ กล้วยอะไรครับ
ได้มันขาวหมดเลยอ่ะ
มึงก็เป็นพินอยู่ตัวเดียวไอ้ควาย
ฟิวเรียกเปิดมาวะ
มันต้องเปิดดิมันต้องช่วยนกอ่ะมันจะไม่เปิดยังไง
เอางี้หมูกระทะไม่ต้องออกกิวร้านหัวหรอวะ
มันเข้าคิวแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วนี่หว่าก
ลายเป็นลูกพัก
เดี๋ยวก็ออกอีกนะดิ
พี่กลัวคนในกิวผมก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่หรอกทำอย่างเงี้ย
โอเว่นโอเว่นตามมาเฉิงตูนไอ้ซูโจนะ
ขอใช้
กำลังวิ่งเข้าข้างหลังเรากุ๊กไก่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรีบไป
นั่นไงวิ่งเลยไปแล้วเห็นปะไปรวมกันแล้ว
User left your channel.
ทำที่อะไรไม่ได้เลยสัตว์
ขอธงซูโจหน่อยดิ
เออเยอะดีว่ะไปเล่นพินดีกว่า
กำลังวับซื้อโจนะคะ
สู้มันไม่ได้
โจมาซูโจมาซูโจ
กำลังวับค่ะกระปิ้งกระปิ้ง
เดี๋ยวจันทราออกไปจากด้านหลังนะ
ยอดก็ได้ขึ้นมาช่วยพี่หน่อยดิ
มาละขึ้นโคบมันเลย
User joined your channel.
ผมบัฟเข้าดันสวนกัน
ก่อนนะขอออกตี้เข้าใหม่ก่อน ตอนนี้ตี้มันกลายเป็นตี้6คนอยู่
นี่ไงเจอทิพวัฒน์ละ
เกียร์แหลกแล้วเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยอยู่ตรงที่แรกบัตรน้ำตาล
เอ้ยผมอยู่นี่อยู่เลยอยู่ในสวน
เห็นแล้วเหมือนกัน
ลี่หวย
ตั้งค่ายกัน
โอ้ต้นดูดน้อยวิ่งมากลางวง
ภายในคนที่จะพิมพ์เรื่องตอนเนี้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
พลาดค่ะวิ่งมากลางวง
เยอะแยะไม่พิมพ์กันเลย
โคตาย
ใครเล่นพินที่ใครมันมีคนพินภายนอกกันไหน
พี่พยายามจะฆ่าไอ้เฟิร์น
ต้องภายนอกก็ต้อง
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เอาภายนอกอะภายใน
ไม่เอาไม่เอา
แป๊บแป๊บ
เฮ้ยมัน
อ๋อภายใน
หนีไปทางหมู่ตึกแล้วว่ะ
ไม่เกิดด้วยอ่ะ
ร้านเคลียร์ยังเหรอ
เข็มใครตก
ยังค่ะยัง
ยัง
ไอเคลียร์แล้วนะ
เฟิร์นหนีไปได้
ร้านเคลียร์แล้วนะ
ไม่เห็นมีอะไรให้ตีแล้วเนี่ย ไหนอะหมดแล้วนี่เฟิร์นหนีไปได้หนีไปทางหมู่ตึก
โอ้ยเหี้ยบวกกันเยอะๆทีไรแม่งแหลกหนักกว่าเดิมอีกเนี่ยนี่ไม่เยอะเลยนะ
ว่าแหลกเนี่ย พินแล้วบัฟมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะเวลาแหลกอ่ะต้องนั่งพินใหม่ทุกทีเลย
ไม่ต้องตามใช่ไหม